อย่าเพิ่งปิดกันไปก่อนนะคะ ถึงวันนี้ภาษาอังกฤษจะเยอะนะ หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงคำว่า refractive lenticular extraction ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาจากพื้นฐานของเลสิกค่ะ แต่เป็นเทรนด์ของอนาคตนะคะ refractive คือรักษาสายตาสั้นยาวเอียง lenticular คือใช้เครื่องมือคือ lenticule และ extraction คือดึง lenticule ออกจากตานะ R L X หรือ R L E X เนี่ยนะคะเป็นการรักษาสายตาแบบที่ใช้เลเซอร์ค่ะ ใช้ femtosecond laser เจียระไนลงบนตาดำหรือกระจกตา ให้เป็นรูปเหมือนกับแผ่นดิสหรือเหมือนขนมแพนเค้กหรือเหมือนจานบิน ซึ่งรูปร่างอันนี้เราเรียกว่า lenticule และ lenticule จะเป็นตัวกำหนดค่าสายตา เช่น ถ้าสายตาสั้นน้อย lenticule ก็จะบางนะคะถ้าสายตาสั้นเยอะ lenticule ตรงกลางก็จะใหญ่อ้วน แล้วก็ตรงขอบขอบก็จะแบนจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดแผลเล็กๆคีบ lenticule ออกมานะคะ ในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องมือเดียวในการที่เรารักษา เครื่องมือที่จะรักษาสายตาวิธี refractive lenticular extraction ก็เกิดขึ้นมาในโลกนี้ สี่ห้า แบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Carl Zeiss ไม่ว่าจะเป็น Zimmer ไม่ว่าจะเป็น Johnson นะคะก็หลายๆบริษัทก็เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างปรากฏการณ์สำคัญก็คือความชัดเจนและการรักษาสายตาและก็ไม่ต้องใช้แว่นให้คนในโลกนี้ ทีนี้เราก็มีวิธีการรักษาอย่างนี้มานานแล้วล่ะ แต่อนาคตล่ะการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไร อนาคตของเลเซอร์ก็คือทำอย่างไรให้เลเซอร์นั้นใช้น้อย ปลอดภัย เสถียร ไม่เจ็บ คงความสบายตาตลอดเวลาตั้งแต่หลังทำจนกระทั่งถึงระยะยาว มีความปลอดภัยในระยะยาว เพราะฉะนั้นเทรนด์นี้ก็คือเทรนด์การรักษาคือ หนึ่ง ต้องไว พลังงานดีนะคะ ให้ความปลอดภัยและที่สำคัญคือแม่นยำนะคะ ในความแม่นยำก็จะไปลงที่การ fix หรือติดตามการกรอกตา เพราะมันเป็นสิ่งที่ control ยากที่คนจะกรอกตา และความแม่นยำก็รวมไปถึงการทำให้ไวด้วย เพราะว่าถ้าไวก็จะยิ่งเกิดความแม่นนะคะ จะเห็นว่า refractive lenticular extraction ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เราจะได้ยินในอนาคตไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นชื่อใดก็ได้ อาจจะเป็นชื่อสมายก็ได้ อาจจะเป็นชื่อเขาอาจจะตั้งชื่ออะไรก็ตาม แต่หลักการเป็นหลักการเดียวกัน ก็คือสร้างก้อน lenticule ออกมาแล้วก็คีบออก เทรนในอนาคตก็คือทำให้แม่นยำขึ้นด้วยเครื่องมือที่ดีขึ้น ด้วยพลังงานที่เหมาะสม ด้วยความแข็งแรงที่จะเกิดขึ้น ด้วยเวลาที่สั้นลง และเทรนในอนาคตก็คือรักษาสายตายาว อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะเอา lenticule มาใช้ในการใส่เข้าไปใน pocket แทน เป็นการรักษาค่าสายตาอื่นๆต่อไป และนี่คือเรื่องย่อยๆของ lenticular extraction อย่างสั้น ว่ามันไปทำอะไรบ้าง และอนาคตเราคาดหวังอะไรได้ในเทคโนโลยีนะคะ